เสียทรัพย์ไปอีกรอบกับหินหลอม วันนี้จะได้ควอดโรสไหมเนี่ย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoner Cast นะครับอ่าก็เป็นการรีหินประจำเดือนนะครับ ซึ่งจริงแล้วผู้เล่น อาร์ ที เอ สายจริงจังอย่างผมเนี่ย ผมก็ต้องรีทุกเดือนเลยนะ เพื่อที่จะหา rune ที่ดีที่สุด แล้วก็เอาไปใช้กับทีมให้ได้มากที่สุดด้วยนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้เรามารีกัน แล้วมาดูกันว่าเราจะได้ควอดโรสไหมนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในการใช้เจ้าหินหลอมเนี่ยนะครับอ่าเราแค่ต้องการให้มันได้ค่าที่ดีก็พอแล้ว แล้วทีเนี้ยพอมันได้ค่าที่ดีอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถเอาไปเลือกดูได้ว่าใช้กับตัวไหนดีกว่า อย่าไปหวังว่าจะได้ควอดโร speed อะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันแบบมันมันโอกาสมันมันแบบมันน้อยมากเลยนะครับ เอาแบบ rune ที่ออกมาแล้วพอใช้ได้ แล้วก็รู้ว่าจะต้องใช้ rune ไหนกับตัวอะไร แล้วทีมจะออกมาเป็นยังไง ประมาณนี้ดีกว่านะครับ เอาละก่อนหน้านั้นก่อนที่เราจะไปรีกันนะครับ มาดูสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนเลยนะครับในช่วงนี้นะอ่าสำหรับสิ่งที่น่าสนใจในช่วงนี้นะครับผมนี่มันก็จะมีกิจกรรม Summoners War Sky Arena Cross กับ Lost Centuria นะครับ เพียงแค่เพื่อนๆดาวน์โหลด Lost Centuria นะครับผมก็มีมีโอกาสได้รับเจ้าตัว Scroll Legend มาเลย แต่ว่าอันนี้คือผมก็ใส่รายละเอียดของกิจกรรมไปในคลิปก่อนหน้าแล้วนะครับ เพื่อนสามารถดูกันได้นะเราสามารถที่จะเอา ไอ ดี ของ Lost Centuria เนี่ยพอเราเล่นไปถึงระดับต่างๆเนี่ยนะครับมาผูกปุ๊บเราสามารถได้รางวัลมากมายด้วยรวมถึงสำคัญเลยคือเจ้าพื้นหลังสุดสวยนี่นั่นเองนะครับผมนี่เจ้าพื้นหลังนี่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ นี่ครับทะแดนพื้นหลังนะครับผมของ Lost Centuria นะซึ่งเป็นไอเทมที่ limited มากๆก็อยากให้เพื่อนๆไปเอากันนะครับกิจกรรมต่อไปนะครับผมเหรียญครบรอบเจ็ดปีของ Summoners War นะครับอีเวนต์รอบที่สองนะฮะอันนี้คือเพื่อนๆสามารถที่จะ สะสมเหรียญได้ด้วยวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ สิบ Energy นะครับผมหรือว่าใช้เหรียญ Dimension Hole นะครับ แล้วก็มีการใช้ปีกนะครับ สำหรับกิจกรรม เซเว่น Anniversary รอบที่ สอง ครั้งนี้นะเพื่อนๆสามารถเอาเหรียญเนี่ยมาได้ง่ายเลยนะครับ ซึ่งเหรียญเนี่ยสามารถที่จะเอาไปซื้อ Scroll อ่าอ่า Scroll Transcendence ได้ด้วยนะครับผมซึ่งวิธีการได้เหรียญมาเนี่ยก็ง่ายดายมากขึ้นนะ ใช้ สิบ Energy ได้ หนึ่ง เหรียญนะครับ ใช้ Dimension Hole Energy ได้ สาม เหรียญใช้ปีก Arena ได้ สอง เหรียญได้เมื่อได้รับคริสตัลห้าสิบ ก็จะได้ สอง เหรียญมาด้วยนะครับนี่ก็สามารถไปซื้อรางวัลต่างๆมากมาย แล้วก็อีเวนต์ของเขาก็คือเมื่อเวลาผ่านไปทุกๆวันเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะรับรางวัลเป็นรายวันได้ด้วย ซึ่งรางวัลที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือเจ้าตัว scroll ครบรอบ เจ็ด ปี ยี่สิบ ใบ แล้วก็อันนี้คือมีโอกาสในการเลือกเจ้าตัว monster ห้าดาวที่เราอยากได้ แล้วก็มีโอกาสได้ที่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็ไม่อยากให้พลาดกิจกรรมนี้ด้วยด้วยกันทุกคนนะครับแล้วก็มีเวลาอีก สิบสอง วันนะครับผมสำหรับแพ็คสุดสวยแพ็คนี้นะ ถ้าเกิดสมมติเราซื้อแพ็คนี้เราก็มีโอกาสได้เจ้าตัว Eternity Valley ด้วยนะครับผมซึ่งเป็นสิ่งก่อสร้างที่เรียกได้ว่า Limited อีกแล้ว ต้องถึงรอบเสียตังค์กันอีกแล้วเหรอเนี่ย เอาละครับสำหรับการรีหินเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะว่าเราจะรีแล้วได้อะไรกันนะครับก่อนการที่เราจะสามารถเดี๋ยวกิจกรรมถัดไปเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่เรียกว่า เอฟ อาร์ อาร์ หรือว่า Free Rune Removal หรือการถอด rune ฟรีนั่นเอง <laughs> นะครับอ่ะก็ซึ่งจริงการถอด rune ฟรีเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามี rune ที่พร้อมเนี่ยนะครับมันก็ช่วยทำให้เราจัดทีมได้ดีขึ้นนะโดยโดยปกติถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยก็แนะนำให้รีช่อง สอง สี่ หก นะครับอ่าซึ่งจริงๆแล้วช่องสอง speed อย่างเงี้ยของ rune ไม่ไม่ว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ Swift หรือ Will อ่าหรือว่าในสาม rune หลักๆอันนี้ครับคิดว่าได้ใช้งานแน่นอนนะถ้าเป็นช่องสอง speed อย่างเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วอันนี้คือผมก็ผมก็จะมีอยู่ค่อนข้างเยอะแล้วทีเดียวนะ ของผมเนี่ยผมก็เลยจะต้องแบบหาไอ้พวก rune แบบหนึ่ง สาม หนึ่ง สาม ห้านะครับช่องหนึ่ง สาม ห้าเนี่ยของใน ไอ ดี ของผมเนี่ยมันจะขาดค่อนข้างเยอะเลยโดยเฉพาะกับวิวเนี่ยนะครับกับวิวที่แบบเนี่ยฮะสมมติว่าถ้าบอกว่าจะเป็น speed ใช่ไหมฮะเนี่ยหนึ่ง สาม ห้าผมมันจะค่อนข้างที่จะแบบเนี่ยเห็นไหม speed มันจะช้ามากเลยถ้าเทียบกับเนี่ยฮะช่องแบบ ช่องสองอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบที่มันดีๆเร็วๆอยู่แล้วอยู่หลายๆอันอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะมีบางก้อนที่เป็นหนึ่ง สาม ห้านะครับผมที่ผมจะต้องรีด้วยแล้วก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันกับสอง สี่ หกด้วยเหมือนกันนะครับนี่ฮะก็ลุงก็จะมีมีหกช่องใช่ไหมนี่คือหนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สาม ห้าก็จะเป็นช่องที่แบบเป็นพวกแบบ option flat ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับถ้าเป็นหนึ่งก็จะเป็นอะไรเป็น attack ใช่ไหมฮะสามก็จะเป็น def แล้วก็ห้านี่นะครับก็จะเป็น เอช พี แต่ว่าสำหรับผู้เล่นทั่วๆไปนะครับผมที่แบบเอ้ยโอเคเพิ่งหัดแบบเพิ่งเริ่มเล่นได้ไม่นานหรือว่าเล่นแล้ว rune ยังไม่ได้แข็งมากนะครับช่องสอง สี่ หกเนี่ยนะครับก็จะเป็น option สำคัญหลายๆอันนะไม่ว่าจะเป็นแบบไอ้พวก Speed Defense เอช พี เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้นะช่องสี่ก็จะมี Crit Damage ใช่ไหมฮะก็จะมีพวก Crit Damage เอช พี เปอร์เซ็นต์ Def เปอร์เซ็นต์อ่า Crit Rate เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้นะก็ ก็จำเป็นเหมือนกันช่องหกนะครับก็จะเป็นแบบพวก เอช พี เปอร์เซ็นต์ Def เปอร์เซ็นต์อ่า accuracy เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้นะก็พวกนี้ก็เอามารีใช้งานกันได้นะครับเอาละงั้นเดี๋ยวผมลองเริ่มจากเจ้าตัวนี้เลยนะอ่ามันมันจะมีเนี่ยครับอย่างเช่น rune สีส้มเนี่ยที่มี option ห้อย accuracy แปด อะไรอย่างเงี้ยผมว่าอันเนี้ยเรารีได้ไม่ต้องเสียดายนะครับแต่ว่าสิ่งที่ไม่อยากแนะนำให้ทำกันคือถ้าเกิดสมมติเป็น rune ช่องหนึ่ง สาม ห้าแล้วมันไม่มี option ห้อยอย่างเงี้ยอันนี้ก็ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับหรือว่ามีมี speed ห้อยก็ไม่ค่อยแนะนำให้รีนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองรีอันนี้สักอ่ะห้าก้อนแล้วกันนะครับผมมีอย่างเงี้ยอยู่สองก้อนเลยนะ โอ้โห crit rate ยี่สิบ <laughs> speed สิบเจ็ดแต่ crit rate ยี่สิบอันนี้คือไปในทางเดียวกันค่อนข้างโอเคนะครับคือ crit rate ลงมายี่สิบมี crit damage มี attack เปอร์เซ็นต์นะครับคือยังไง speed สิบเจ็ดผมไม่ได้ใช้อ่ะนะ อ่าอันนี้คือก้อนแรกนะครับเอ่อเดี๋ยวลองรีดูอีกสักสองทีแล้วกันถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ดีกว่านี้ก็ช่างมันนะ โอเค ก้อนนี้ทางซ้ายดีกว่านะครับ ถ้าดูจากค่าที่ลงนะ มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ เอาละ อีกทีหนึ่งแล้วกัน จริงๆก้อนนี้เอาไปเล่นกับแบบพวกตัวช้าๆได้นะครับ โอ้โห speed สิบมาก่อนเลย ทางซ้าย อ่ะ เหมือนเดิมนะ อันนี้คือเดี๋ยวก้อนนี้ผมหยุดไว้ก่อนนะครับ ผมหยุดไว้ก่อน เพราะว่าผมก็ยังมีวิวอยู่อีกก้อนหนึ่งด้วยนะครับ ที่เป็นแบบนี้นะ เนี่ย อันนี้เป็น attack แปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ อ่า เนี่ย ผมมี accuracy อยู่อีกก้อนหนึ่งนะ อันนี้นะครับ ผมก็จะรีมันนะ จริงๆก้อนนี้ถามว่ามันไม่สวยยังไง เราดูที่ speed ของมันนะครับ speed ของมันเนี่ยมันคือ สิบสี่ ใช่ไหม สิบสี่ ของมันเนี่ยมันคือเหมือนกับเป็นเป็นหกบวกสี่บวกสี่อ่ะสองครั้ง ซึ่งมันก็ไม่ได้สวยมากนะครับ Attack อ่ะโอเค คือจริงๆแล้วในการรีหินเนี่ยเราต้องการแค่ rune ที่แบบว่ามันมีค่าบวกที่ออกมาเยอะที่สุด อันนั้นก็โอเคแล้วนะครับ แต่อันนี้ถือว่ามันเป็นการแบบลงค่าต่ำเนี่ยสองครั้ง ผมว่ามันยังไม่ผ่านสักเท่าไหร่นะ แล้วก็ค่าเริ่มต้นมันไม่ได้สวยด้วยนะครับ เอาละเดี๋ยวรีกันอีกทีนึง เดี๋ยวขอรีก้อนนี้อีกสักประมาณ สามถึงสี่ รอบนะครับ ขอดีดีหน่อยได้ไหม โอ้โห ไม่ค่อยดีเลยนะ อันนี้นะครับ โอ้ ขอสวยๆหน่อยเถอะ accuracy แปดเนี่ยหามาต้องนานนะ โอ้โห อันนี้ไปทางเดียวกัน อันนี้ไปทางเดียวกัน อันนี้อย่างน้อยก็สอดสอดคล้องไปในทางเดียวกันนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้สวยมากนะ เทียบซ้ายกับขวาแล้วเนี่ยผมว่าซ้ายก็ยังดีกว่านะสำหรับก้อนนี้นะครับ อ่ะ ไป ค่อยๆดูนะฮะ ไปหนึ่งอึ๊บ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 โอ้โห โอ้ย อันนี้ก็ยังถือว่าค่าต้นไม่สวยเท่าไหร่นะ เนี่ย อันนี้คือ crit rate สวย แต่ว่าค่าต้นเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อีกทีหนึ่งสิ อย่าไปหวังไอ้แบบลง speed สามทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้โห res ยี่สิบเจ็ด อ้ายอันนี้คือลง res ไปสามทีนะครับ ลง res ไปสามครั้งนะ แต่ว่า speed ต้นเนี่ยน้อยไปหน่อยนึงนะฮะ เออจริงๆก้อนขวาก็น่าจะใช้กับตัวที่ res เยอะๆได้นะ อืม เสียดายครับแต่ว่ามันก็ใช้สำหรับสำหรับทีมผมมันใช้ไม่ได้ทั้งคู่เลยอะนะครับ อีกหน่อยหนึ่งนะอึ๊บขอให้แบบมันพอใช้ได้พอละ เออ นั่นแหละ Attack ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ไม่เป็นทำไมไม่เป็นยี่สิบเอ็ด speed อะไรอย่างเงี้ยนะ เอ้ยเศร้าอีกแล้วนะ ขออีกสักสองทีแล้วกันนะครับก้อน accuracy แปดนี่คือแบบมันจำเป็นต้อง roll ให้มันได้ดีๆจริงๆอะ อันนี้ก็ไม่สวยนะครับ ชัดเจนมากนะ ยิ่งมันลงพวกแฟลตพวกอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ โอเค ก้อนขวาเนี่ย อันนี้ถือว่าดีขึ้น อันนี้ถือว่าดีขึ้น เพราะว่ามันเป็นมันเป็นลงค่าที่เขาเรียกว่า grindable stats หรือว่าค่าที่มันสามารถที่จะเพิ่มพลังได้อีกนะครับ แต่ก็ยังไม่สวยอยู่ดีแหละนะครับ เดี๋ยวเราลงไปอีกสักสามทีก็แล้วกัน แล้วพอละนะครับ โอ้ย อันนี้ก็ลง อันนี้ก็ลงยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ คือ speed อะเป็นห้าบวกหกหรือหกบวกห้าใช่ไหมอ่า เอช พี เนี่ยประมาณเป็นแบบหกบวกหกใช่ไหมฮะ แล้วก็ลง Attack ไปสองที ทางซ้ายดีกว่านะครับ อ่า อีกสองทีพอแล้วนะสำหรับก้อนนี้นะครับ โอ้โห res ยี่สิบ อันนี้สวนทางกันอย่างชัดเจนมาก แต่ลงสวยนะ แต่ว่าสวนทางกันชัดเจนมาก เดี๋ยวเราเปลี่ยนอีกทีหนึ่งนะฮะ อือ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 นั่นแหละ โอ้ speed ดีขึ้นนิดนึง แต่ว่า stat ไม่ค่อยดีเลย ทางซ้ายดีกว่านะครับ เสียดายจัง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราย้ายไปก้อนอื่นบ้างนะครับ ก้อนที่เป็น speed ที่ผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ละ แบบเบอร์สอง speed เนี่ยนะครับ แต่เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันมีอันที่มันเป็นค่าห้อยๆไหมนะ ที่เป็น base speed อย่างนี้นะครับของวิวโอเคไม่ไม่ค่อยมีอะไรนะครับอของ อี เอ็กซ์ เนี่ย อันนี้มี accuracy ห้า ด้วย เราต้องดูเกรดของ rune ว่าเป็น legend ไหมนะครับ เมื่อสามารถกดได้ที่เนี่ยครับ default grade ของมันนะ กดเป็น default grade ปุ๊บเราก็จะเห็น rune ที่มีค่าต้นนะครับ จริงๆก้อนนี้ก็ถือว่าโอเคนะ มีมี defense ห้อยมาด้วยนะครับ เรามารีมันมันกันดีกว่านะ legend ใช่ไหมอ่าโอเค อันนี้ def หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะดูไปอีกหน่อยนึงแล้วกัน อ่า def หกเปอร์เซ็นต์ โอเค เดี๋ยวผมขอดูอีกสักก้อนหนึ่ง Swift อย่างเงี้ย เนี่ย Swift อันนี้ res ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมฮะ ก็ถ้ามีห้อยก็จะยิ่งดีเลยนะ ก้อนนี้มันดันใช้ไม่ได้ซะอย่างนั้นอย่างเงี้ย อย่างก้อนเนี้ยโอเคคุ้มที่จะรีนะครับ เป็น legend แล้วก็มี res แถมมาด้วยก็โอเคนะครับ ฮึบฮึบ <laughs> โอ้ยแต่นี่คือความเศร้านะ เหตุเกิดจากความเศร้านะครับ โอ้ย ไป ขอแค่ลงค่าสวยๆพอละอันนี้ อ่า accuracy สิบสี่ attack สิบสาม โอ้โห เน่าพอๆกับเดิมเลยอันนี้ ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะครับ เนี่ยเราเราเราเน้น rune ที่ใช้งานได้กับ ไอ ดี เรานะ โอ้โห อันนี้แบบนี่มัน rune สีม่วงชัดๆดูมันลงค่าดิ <laughs> บางครั้งหินรีก็ทำให้อารมณ์ของเราแปรแปรแปรปรวนและเปลี่ยนแปลงไปได้เหมือนกันนะ เอ้ยหินรีจ๋าทำไมทำกันแบบนี้ ทางขวาดีขึ้นน้อยนึง อ่ะทางขวาก็ถือว่าโอเคขึ้น แต่ดูค่า crit rate สี่เปอร์เซ็นต์นั่นสี่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ อ่าโอเค ทางขวาโอเคกว่า ทางขวาโอเคกว่า โอเคขึ้นนะครับ อันนี้เหมือนกับว่าลง attack สองครั้ง def สองครั้ง แต่ก็ลงเป็นค่าต่ำนะครับ แต่ใช้มันได้แหละ อันนี้อ่ะใส่ไปก่อนแล้วกัน ถึงมันจะต่ำก็อ่ะใส่ไปก่อนนะครับ แล้วก็ ขอดูอันนี้นิดนึงนะสำหรับ สำหรับวิวนะครับ ผมจำเป็นจะต้องอย่างอันนี้วิว crit rate อันเนี้ยก้อนเนี้ยผมก็น่ารีอยู่เหมือนกัน เพราะว่าผมก็ขาดไอ้ตัววิวช่องเนี้ยที่มัน stat ดีๆเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ def เจ็ดเปอร์เซ็นต์ crit rate ห้าเปอร์เซ็นต์เอา crit rate ก่อนละกันเผื่อจะเอาไปแบบเอ้ยมีพวกตัวซิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้ไหม อ่าทางขวากับทางซ้ายทางขวาน่าจะดีกว่าใช้งานได้มากกว่า แต่ก็ใช้ไม่ได้เลยอยู่ดีอันนี้นะครับ อืมโอ้โอ้โห เละเทะเลยอันนี้ อ่ะรีหน่อยนะครับปึ๊บ โอ้โห อันนี้ไม่ค่อยได้เลยนะ อันนี้ผมจะกดอีกครั้งเดียวพอละ แล้วเดี๋ยวผมผมจะย้ายก้อนแล้วนะครับ เหมือนเป็นคำสาปโอ้โห ดับฝันเลย มาถึงปุ๊บ ดับฝัน <laughs> ดับฝันชาว speed นะครับ อันนี้เป็น flat flat ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวเราลอง เอช พี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ crit rate ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าไม่ค่อยสวยเลยนะ มา เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ วิวเนี่ยก็จะเป็น rune ที่ใช้ได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ของผมก็วิวมันก็ใช้ได้เยอะ อย่างก้อนนี้โอเคนะ ก้อนนี้แบบ stat มันมันลงค่อนข้างสวยก็อ่ะปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละนะครับ อันนี้เป็น res นะครับ res หกเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เราก็จะแบบเอาไปลอง ตีกับพวกหนึ่งสามห้าสักหน่อยนึงแบบเอ้ยเผื่อมันมีลุ้นว่ามันจะดีขึ้นอะไรเงี้ยนะ อืมจริงๆทางขวานี้บวกก็โอเคนะ สาย crit rate เลยอะแต่ว่าทางซ้ายน่าจะดีกว่านะครับ stat มันดูแบบมันเป็นอะไรที่มันใช้งานได้อะนะครับ เดี๋ยวขอใช้อีกสองก้อนแล้วกัน โอ้โห accuracy ยี่สิบหก อ้ายแม่นเปรี้ย อืม ขอสวยๆหน่อยเลส เออ crit dam ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โถ เอ้ย crit dam ยี่สิบอืม อืมจริงๆทางขวาก็พอใช้งานได้แต่ซ้ายดีกว่านะครับ แต่มันก็ยังใช้ไม่ได้ทั้งคู่แหละนะ อ่ะ ยอมแพ้นะครับสำหรับก้อนก้อนนี้นะ เรามี crit damage ของวิวอันไหนบ้างที่น่าใช้นะ มีห้อยไหมเนี่ย อันนี้ไม่มีห้อยเท่าไหร่เลยนะครับ ต้องหาก้อนที่ห้อยที่เป็น crit rate อ๋อไม่ค่อยมีนะ รอบรอบนี้นะครับ crit dam ก้อนนี้ crit dam X crit dam X มีห้อย Attack หกเปอร์เซ็นต์ Swift ล่ะ Swift crit dam Swift crit dam อันนี้ไม่มีห้อยเท่าไหร่ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะอัพไอ้ไม่อยากจะเปลี่ยนมันเท่าไหร่ด้วยนะครับ อ่า Swift ล่ะ รอบนี้มีอะไรบ้าง มี accuracy นะครับ จริงๆ accuracy เนี่ยเอ่อ accuracy เนี่ยนะนะครับ ช่องช่องที่หกเนี่ยนะ มันก็จำเป็นที่จะต้องใช้อยู่เหมือนกัน ใน ไอ ดี ผมเนี่ย ก็จะมี accuracy หรือว่ามีพวก เอช พี อะไรต่างๆ ที่มันเร็วเนี่ยอยู่ สอง ก้อน ก้อนนี้คือก้อนเร็วที่สุดใน ไอ ดี แล้วนะครับ เอ่อ เรามาดูอย่างเช่น อ่า ก้อนที่หกเนี่ยที่เป็นที่เป็น def flat อย่างเงี้ย อันเนี้ยรีได้นะ อันเนี้ยค่อนข้างจะรีได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติมันมี def flat อยู่เป็นตัวห้อยอย่างเงี้ย แปลว่าโอกาสมันจะไม่ลงที่ def flat อีกแล้วนะครับ อ่าโอเค งั้นเดี๋ยว ดูอีกอันหนึ่งก็แล้วกัน วิวล่ะ วิวมีอะไรบ้าง เราเราก็ต้องดูให้ทั่วๆนะครับ เนี่ย def percent อันนี้ที่เป็นวิวนะครับ accuracy view accuracy view นี่ก็น่าลุ้นเหมือนกันนะครับ อย่างเงี้ย attack accuracy ห้าห้อยอย่างเงี้ย อันเนี้ยน่า อันเนี้ยน่าอัพนะครับ เนี่ย accuracy เอ่อตัวตัวที่เป็น accuracy def flat อย่างเงี้ย บวก ยี่สิบ อย่างเงี้ย อันนี้ก็ได้อยู่นะ อ่ะ ไหนๆก็ ก้อนนี้คือจริงๆ ก้อนก้อนนี้โอเคเลยนะ แต่ว่าแบบเอ้ยเราเราต้องทำให้มันใช้งานได้อะนะครับ อืม อันนี้ไม่ไหวเลย แย่แย่ลง แย่ลงนะครับ คำว่าค่า flat เนี่ยคือเป็นแบบเป็นค่าบวกแบบแบบเต็มๆเลยอะ def บวกห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ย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 ทางขวาเนี่ยคือ flat <laughs> ทางขวาเนี่ยคือ flat flat <laughs> เนี่ย def บวกสามสิบ เอช พี บวกสองร้อยสิบแปดเนี่ยอันนี้คือค่า flat เลยนะ <laughs> โอ้ flat ออก flat ออกวิดีโอมาเลย โอ้ยเออเออเออเกือบดีแล้วนะอันนี้เกือบเกือบดีแล้วนะครับเกือบจะดีแล้วนิดนึงนะครับ โอ้ นึกว่าแบบอย่างน้อยสิบแปด สิบเก้าอะไรก็ยังพอแบบคุยกันได้นะ เอ่อก้อนนี้อาจจะลุ้นเยอะนิดนึงนะครับมาขออีกสักสี่ครั้ง อ่าดีขึ้นขวาดีขึ้นอ่ะขวาดีขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้ดีมาก เนี่ยแล้วแบบทีเนี้ยคือแบบพอค่าต้นมันไม่สูงอย่างนี้ใช่ไหมครับนั่นหมายถึงว่าเราจำเป็นที่ต้องใช้ทรัพยากรที่มันมากขึ้นด้วยอย่างเช่นเราต้องใช้แบบเจ้าหินบวก speed อย่างเงี้ยบวกเข้าไปสมมติว่าเราเอาบวกห้าอย่างเงี้ยมันมันใช้ใส่ลงมาแล้วมันเสียดายนะครับอย่าง stat อย่างเงี้ยนะ คือแบบด้วย rune ที่ค่าต้นไม่เยอะอย่างเงี้ยมันก็ ลำบากอยู่นะฮะโอ้โหนี่แฟลตสามตัวเลย นี่คือแบบว่าถ้าเกิดมันไม่ออก accuracy แล้วมันยังไปออก <laughs> โอ้โหโอ้โห โอ้โหเกือบจะ triple roll แต่ roll อะไรก็ไม่รู้โอ้ยอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ ขออีกหน่อยนึงแล้วกันนะก้อนนี้นะครับ โอ้โห res ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะบางทีมันก็ไม่ได้ออกค่าที่เราอยากจะให้มันออกเท่าไหร่นักนะครับ โอ้ย สิบเปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวขออีกสองทีแล้วกัน ไม่สวยเลยไม่สวยเลยจริงๆนะอย่างงี้ โอ้โห speed สี่ <laughs> quad roll สี่ทีจริงๆด้วย โอ้ res ยี่สิบ มาสวนทางกันตอนท้ายนะ <sighs> เราย้ายแล้วกันนะครับ เสียใจเลยอย่างงี้ อ่ะ accuracy def flat นะครับเดี๋ยวลองดูซิว่าจะดีขึ้นไหมสิบเจ็ดนี่ก็ยากนะ speed สิบเอ็ดนะครับซ้ายดีกว่านะ คือแบบพอมันเป็น accuracy สิบเจ็ดแล้วมันใช้ยากมากเลยครับ ไอ ดี ผมเนี่ย เดี๋ยวเอาอีกอันนี้อีกอีกสักห้าก้อนก็แล้วกันนะ คือให้เหลือห้าก้อนนะครับโอ้โห ยับเลยแบบนี้ อ่าโอเคซ้ายขวา ซ้ายนี่ก็ค่าต่ำด้วยนะ เห็นไหมฮะการลงแค่แบบลงซ้ำสองทีมันยังยากเลยมันมี stat ให้ลงเยอะนะอันนี้เท่ากันนะครับโอ้โห โอ้ยซ้ายดีกว่านะครับ อ่ะ วิวมีก้อนไหนอีกไหม วิวมีก้อนไหนให้เราลุ้นอีกไหมเนี่ย โหไม่มีให้ลุ้นแล้วนะฮะสำหรับวิวนะ แล้ววิวล่างล่ะ default grade Def เปอร์เซ็นต์ อย่างน้อย สองสี่หก นี่ก็อยากจะให้มันแบบ ดีๆ สักนิดนึงนะครับ ก้อนนี้ crit rate จริงๆ crit rate ก็ขาดนะ แต่ว่าก็ยังเสียวๆอยู่ดี <laughs> ก็ยังเสียวไส้อยู่ดีนะครับ อืม เอช พี เปอร์เซ็นต์ less แต่ไงผมก็ยังขาดพวกนี้อยู่ดีแหละ เอาจริงนะ อันนี้ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวรีก้อนนี้ก็แล้วกัน ก้อนนี้ก็ อืม เลสหก สปีดสิบห้า ก็พอได้นะ แต่เราจะต้องเหลือเป็นส่วนๆนะไว้สำหรับมาเพื่อรีไอ้เจ้าพวกนี้ด้วยนะครับ เอ่อ ดู default grade สิ เนี่ยแบบก้อนนี้รีแล้วไม่คุ้มเท่าไหร่ อยากให้มันมีห้อยด้วย ก้อนนี้โอเคละ ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เอ่อ ก้อนนี้มันไม่ค่อยสวยอ่ะ อยากรีออกซะหน่อยนึง อ่ะ มา ขอวิวดีๆหน่อยเถอะ โอ้โห วิวดีไหมล่ะน่ะ อ่ะ เดี๋ยวห้าก้อนสุดท้ายเรามาอยู่กับไอ้เจ้าก้อนนี้กันกันแล้วกันนะครับ โอ้ ไม่เพื่อน โอ้ ไม่ไม่ โอ้ย บอกได้เลยว่ายับ หรือเปล่า เออ โอเค โอเค ก้อนนี้พอใช้ได้ พอใช้ได้แล้ว เออ ได้สามโลมาอันนึงนะครับ ก้อนนี้คิดว่าน่าจะพออยู่ในระดับที่ใช้งานได้นะ โอ้ย เหนื่อยเหลือเกิน กว่าจะได้มาจากก้อนนึงจากห้าสิบนี้ได้หนึ่งอันเท่านั้นเองนะ เห็นไหม มัน มันยากมากเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขอรีอันที่มันใช้ไม่ได้เลยอีกสักทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ อันนี้ flat อ่ะ ก้อนนี้ก้อนสุดท้ายอีกสักทีหนึ่งแล้วกันนะครับ มา โอ้ อ่า ดีขึ้นหน่อยนึง <laughs> อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ การใช้หินหลอมนะครับ ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่แบบ เอ้ย ดูแนวคิดว่าเอาหินหลอมไปใช้อะไรยังไงอะไรอย่างนี้นะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย